ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนพิการพาเที่ยว นึกถึงความหลังให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง เมื่อมีคลิปใหม่ๆระบบจะได้แจ้งเตือน ขอบคุณครับ
คำว่าชุมพร มีผู้สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากคำว่าชุมนุมพล เนื่องจากเป็นเมืองหน้าด่าน การเดินทัพไม่ว่าจะมาจากฝ่ายเหนือหรือว่าฝ่ายใต้ล้วนเข้ามาตั้งค่ายชุมนุมพลกันที่นี่
ดินแดนแห่งนี้คือชุมพรแผ่นดินที่นี้คือชุมพร
จึงเรียกจุดนี้ว่าชุมนุมพล
บ้านเกิดเมืองนอนที่เราภูมิใจ
ต่อมาเปลี่ยนเป็นชุมพรอีกประการหนึ่ง ในการเดินทางไปทำศึกสงครามของแม่ทัพนายกองตั้งแต่สมัยโบราณมา
ประตูสู่แคว้นดินแดนใต
เมื่อจะเคลื่อนพลจะต้องทำพิธีส่งทัพโดยการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
้มากมายด้วยทรัพยากร
ขอให้ได้รับชัยชนะในการสู้รบ
นี่แหละชุมพรชุมพรบ้าน
เป็นการบำรุงขวัญทหารในสถานที่ชุมนุม เพื่อรับพรเช่นนี้ ตรงกับความหมายชุมนุมพรหรือประชุมพร
และดูทิวเขาทะเลงาม
ซึ่งทั้งสองคำนี้กลายเป็นต้นเหตุของคำว่า
มองไกลสุดฟ้าน้ำสีคราม
ชุมนุมพรเช่นเดียวกัน
ยามค่ำเดือนงายทรายเพชรเกล็ดวา
แต่อีกทางหนึ่งสันนิษฐานว่า น่าจะได้มาจากชื่อพันไม้ธรรมชาติในท้องถิ่น ได้แก่
หาดทรายสุดสวยหาดทรายรีเป็นที่นับถือมานานเนา
ต้นมะเดื่อชุมพร เพราะที่ตั้งของเมืองชุมพรนั้นอยู่บนฝั่งแม่น้ำท่าตะเภา มีต้นมะเดื่อชุมพรขึ้นอยู่มากมาย
เฝ้าสักการะกรมหลวงชุมพ
ต้นมะเดื่อชุมพร จึงเป็นสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งของตราประจำจังหวัดชุมพร
ร ยุวชนทหารเลื่องชื่อลือไกล สวนป่ามากมาย
ตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัด
กาแฟ
ประกอบไปด้วยส่วนสำคัญสามส่วนได้แก่
ให้ชื่อกระชอน
หนึ่งภาพคนยืน
ผลไม้ยางพารา
ซึ่งหมายถึงเทวดาที่ประทานพรให้แก่ชาวเมืองและกองทัพที่กำลังจะออกไปทำศึก
ประมงรังนกชุมพ ร
สอง ภาพต้นมะเดื่อที่ขนาบอยู่สองข้าง
ทัศนาจร
ซึ่งในจังหวัดชุมพรมีต้นไม้ชนิดนี้อยู่เป็นจำนวนมาก
งดงามซาบซึ้งตรึงใจ
รวมถึงเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดชุมพรด้วย
ดินแดนแห่งนี้คือชุมพรแผ่นดินที่นี้คือชุมพร
สามภาพค่ายและหอรบหมายถึงจังหวัดนี้เคยเป็นที่ชุมนุมของบรรดานักรบทั้งหลาย
บ้านเกิดเมืองนอนของเราทั้งหลา
ซึ่งนั้นให้มาพร้อมกันนะ ที่แห่งนี้ ก่อนที่จะเดินทัพออกไปสู้รบกับข้าศึก
ย
เพราะว่าในสมัยโบราณชุมพรนั้นเป็นเมืองหน้าด่าน
แรมราจากฟ้าชุมพรไปจะไกลแค่ไหนนานเท่าใด
คำขวัญประจำจังหวัดชุมพร
ใจเฝ้ารำพึงคิดถึงชุมพร
ประตูภาคใต้ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ และหาดทรายดี ดีกล้วยเล็บมือขึ้นชื่อรังนก ดอกไม้ประจำจังหวัด พุทธรักษา เป็นพันไม้ล้มลุก เนื้ออ่อนอวบน้ำ ลำต้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร มีลำต้นอยู่ใต้ดินเรียกว่าเหง้า เจริญเติบโตโดยแตกหน่อเป็นกอคล้ายกล้วย ใบมีขนาดใหญ่สีเขียว โคนใบและปลายรีแหลม ขอบใบเรียบ กลางใบเป็นเส้นนูนเห็นชัด ใบมีก้านยาวเป็นกาบใบหุ้มลำต้นซ้อนสลับกัน ออกดอกเป็นช่อตรงส่วนยอดของลำต้น
ยุวชนทหา
ช่อดอกเป็นช่อดอกยาวประมาณ
ร เรื่องชื่อลือไกล
สิบห้าถึงยี่สิบเซนติเมตร ประกอบด้วยดอก แปดถึงสิบดอก
สวนป่ามากมาย
และมีกลีบบางนิ่ม ขนาดของดอกและสีสันแตกต่างกันไปตามชนิดพันธุ์
กาแฟ ให้ชื่อกระชอน ผลไม้ยางพาราประมงรังนกชุมพ ร แหล่งทัศนาจร
ในเวลานี้ถ้าจะให้เลือกไปเที่ยวที่ไหนสักแห่ง
งดงามซาบซึ้งตรึงใจ
ขอเชียร์ให้ไปเปิดประตูสู่ภาคใต้ อย่างสถานที่เที่ยวชุมพร
ดินแดนแห่งนี้คือชุมพรแผ่นดินที่นี้คือชุมพร
จังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ แต่ถ้าใครยังจินตนาการไม่ออกหรือไม่เคยไป
บ้านเกิดเมืองนอนของเราทั้งหลา
ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนยังไงดี ช่องตนพิการพาเที่ยว นึกถึงความหลัง
ย
ขออาสาชี้พิกัดสถานที่เที่ยวชุมพรแบบเน้นๆ
แรมราจากฟ้าชุมพรไป
แล้วชุมพรอาจกลายเป็นอีกจังหวัดหนึ่ง
จะไกลแค่ไหนนานเท่าใด
ที่ทำให้คุณอยากจะไปเยือนบ่อยๆ ก็เป็นได้นะ
ใจเฝ้ารำพึงคิดถึงชุมพ
แต่ก่อนอื่นอย่ารอช้า ไปกดชื่นชอบ
ร
กดติดตาม กดกระดิ่ง
แรมราจากฟ้าชุมพรไป
ให้ผมด้วยนะครับ
จะไกลแค่ไหนนานเท่าใด ไม่มีวันลืม
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
ไม่ลืมชุม
หาดทุ่งบัวแล่น น้ำตกกระเปาะ ป่าต้นน้ำพะโต จุดชมวิวเขามัสซี หาดทรายรี ปากน้ำตะโก เกาะพิทักษ์ วัดพระธาตุสวี สันทรายบางเบิด ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เขาหัวถ่าน สะพานรถไฟสายประวัติศาสตร์แม่น้ำหลังสวน ถ้ำเขาเกรียบ สะพานไม้เคี่ยม อ่างน้ำแก้มลิงหนองใหญ่ เขาทะลุดอยตาปัง บ่อน้ำพุร้อนถ้ำเขาพลู เกาะทะลุ เขาดินสอ เกาะเต่า และเกาะนางยวน
ดินแดนแห่งนี้คือชุมพร แผ่นดินถิ่นนี้คือชุมพร บ้านเกิดเมืองนอนที่เราภูมิใจ ประตูสู่แคว้นดินแดนใต้มากมายด้วยทรัพยากร นี่แหละชุมพรชุมพรบ้านเรา และดูทิวเขาทะเลงาม มองไกลสุดฟ้าน้ำสีคราม ยามค่ำเดือนงายสายเพชรเกล็ดวาว หาดทรายสุดสวยหาดทรายรี เป็นที่นับถือมานานเนา เฝ้าสักการะกรมหลวงชุมพร ยุวชนทหารเลื่องชื่อลือไกล สวนป่ามากมาย กาแฟให้ชื่อกระชอน ผลไม้ยางพารา ประมงรังนกชุมพร แหล่งทัศนาจร งดงามซาบซึ้ง
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้คนพิการ แล้วพบกันอีกนะครับ